สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับลูกเพจ
ครับ
อ่า เดี๋ยวกลับกล้องไปนะฮะสักครู่นะครับ
เนาะ
มีลูกเพจเข้ามาหรือยังครับผม
ดังไหม
อยาก สวัสดีนะครับลูกเพจตอนนี้นะครับแอดมินก็อยู่ท้ายรถกระบะนะครับเพื่อที่จะขนข้าวนะครับไปให้มอบให้กับผู้ประสบภัยหมู่บ้านนกออกนะครับ อันนี้ก็คือพี่ๆจากมูลนิธิเพชรเกษมนะครับที่ไปช่วย ผู้ประสบภัยนะฮะตอนนี้อาจจะลมแรงนิดนึงนะครับผม อ่า เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศระหว่างทางนะครับ บริเวณตรงนี้นะครับถ้าเป็น สองถึงสาม วันที่ผ่านมาเนี่ยบริเวณตรงนี้ก็จะมีน้ำท่วมเหมือนกันนะครับแต่ว่าณตอนนี้เนี่ย น้ำมวลน้ำต่างๆในอำเภอปักธงชัย ภาพรวมนะครับสถานการณ์เริ่มคลี่คลายแล้วนะครับแต่ว่ายังมีบางจุดบางตำบลนะครับที่ยังคงมีน้ำท่วมขังอยู่นะฮะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะนำข้าวกล่องนะครับผมที่โรงครัวอีจันแล้วก็พี่ๆมูลนิธิเพชรเกษมเนี่ยได้จัดเตรียมขึ้นมา ซึ่ง ข้าวกล่องจำนวนนี้นะครับทั้งหมดเนี่ยวันนี้เช้านี้นะครับได้รับรายงานจากพี่ๆว่าเช้านี้เนี่ยมีออเดอร์ข้าวกล่องช่วยผู้ประสบภัยเนี่ย หนึ่งพันหกร้อย กล่องเลยนะครับเฉพาะตอนเช้านะฮะเดี๋ยวรอบบ่ายมาอีกคาดว่าวันนี้น่าจะทำ สามพัน กล่องแล้วพี่เนาะครับวันนี้น่าจะทำสักประมาณ สามพัน กว่ากล่องนะครับ คือวัตถุดิบเนี่ยเราจะเน้นของสดนะฮะของสดของใหม่นะครับ เดี๋ยวระหว่างนี้ให้ลูกเพจชมบรรยากาศระหว่างทาง ในขณะที่เรากำลังเดินทางไป แจกจ่ายข้าวกล่องนะครับให้กับ พี่น้องผู้ประสบภัยนะครับ โอเค ตอนนี้ลมแรงนิดนึงนะครับลูกเพจ ได้ยินเสียงไหมฮะหรือว่าเสียงลมมัน มันเยอะไป เสียงดีอยู่นะดี เออ อันนี้ก็คือเรากำลังเดินทางไปที่ ชุมชนตำบลนกออกนะครับหมู่บ้านนกออก คือพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยนะครับจะเป็นพื้นที่ที่ยังคงมีน้ำท่วมขังอยู่นะครับชาวบ้านเนี่ยต้องการอาอาหารข้าวกล่องนะครับ อนุโมสาอนุโมทนาสาธุครับ ลมแรงใช่ไหมฮะ แต่ได้ยินใช่ไหมครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพยายามหาให้นะ โอเคอันนี้ได้ยินชัดขึ้นไหมครับ โอเคได้ยินนะฮะคือตอนนี้เนี่ยเราก็กำลังจะนำข้าวกล่องอันนี้จำนวนกี่กี่กล่องพี่
หนึ่งรอบแรกมาแล้วสองร้อยครับ
รอบแรกไปแล้วสองร้อย
ไม่พอนำไปอีกหนึ่งร้อย
อ่ะอันนี้เท่าไหร่อันนี้อีกหนึ่งร้อย
หนึ่งร้อย
รอบเช้าเนี่ยเฉพาะตำบลนกออกเนี่ยนะครับมาแล้วสามร้อยนะครับเนี่ยเรากำลัง เอาอีกจำนวนร้อยกล่องนะครับไปให้พี่น้องผู้ประสบภัยนะครับ คือตำบลนกออกนี่ต้องต้องบอกก่อนนะครับว่า แอดตั้งแต่วันแรกที่แอดมานะครับทีมข่าวอีจันเรามาเนี่ยก็พบว่ามีน้ำท่วมสูงพอสมควรนะครับบางจุดเนี่ยสูงมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตรนะครับผม เพราะฉะนั้นพื้นที่ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ที่ น่าจะท่วมนานเนาะพี่เนาะเพราะว่าเป็นจุดเชื่อมระหว่างอำเภอปักธงชัยนะครับแล้วก็เชื่อมไปยังอำเภอโชคชัยนะฮะซึ่งตอนนี้มวลน้ำเนี่ยก็กำลัง ท่วมขังอยู่ที่บริเวณอำเภอโชคชัยแต่สถานการณ์อัปเดตเนี่ยเรายังไม่รู้ว่าณตอนนี้อำเภอโชคชัยเป็นอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่เนี่ยน่าจะมีการลงไปสำรวจนะฮะแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราไปแจกจ่ายอาหารก่อนเพราะว่าตอนเช้าเนี่ยความต้องการในการรับประทานอาหารตอนเช้าเนี่ยจำนวนก็ค่อนข้างมากนะครับพี่น้องประชาชนรอรอรับอาหารอยู่นะฮะ ไปหมดแล้ว เดี๋ยวระหว่างนี้เรามาพูดคุยกันก่อนนะครับผมอีกสักครู่คงจะได้ เห็นบรรยากาศนะครับที่ยังคงมีน้ำท่วมขังกันอยู่นะ ลูกเพจทำอะไรอยู่ครับตอนนี้ สู้ๆครับขอบคุณครับ ขอให้ พี่น้องที่ได้รับผลกระทบทุกคนนะครับสู้ๆนะครับเดี๋ยววิกฤตครั้งนี้ น่าจะอีกไม่นานเดี๋ยวมันก็ผ่านไปแล้วนะฮะ สภาพอากาศวันนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะ ปลอดโปร่งนะครับท้องฟ้าเนี่ยเรียกว่าเปิดเลยทีเดียวแดดก็เริ่มมาแล้วนะครับคือต่างจาก สองสาม วันที่ผ่านมานะที่ยังมีฝนตกบ้างนะครับแล้วก็ฟ้าเนี่ยมืดแต่วันนี้ฟ้าใสเลยนะฮะถ้าทุกคนได้เห็นก็คือท้องฟ้านี่แจ่มใสเลยสภาพอากาศเปิดนะครับก็ถ้าเป็นอย่างเงี้ยน้ำก็จะลด เร็วขึ้นนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตาม นี่ อย่าเพิ่งไปไหนนะครับผมเดี๋ยว เราจะไปดูบรรยากาศพี่น้องนะครับว่าได้รับผลกระทบ มากแค่ไหนแล้วก็ไปดูบรรยากาศพี่น้องที่ ต้องการความช่วยเหลือนะครับ น้ำก็ไหลเชี่ยวเหมือนกันนะพี่ตรงนี้ คือบริเวณตรงนี้นะครับผม มวลน้ำเนี่ยจะมาจาก ท้ายหมู่บ้านของเขื่อนลำพะเพิงนะครับเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยจะมีหลายหมู่บ้านแล้วก็มีอ่างเก็บน้ำถึงถึงสองที่นะครับนั่นก็คืออ่างเก็บน้ำใหญ่นั่นก็คือ อ่างเก็บน้ำลำพะเพิงนะครับแล้วก็ ลำสำรายนะครับ ก็คือมวลน้ำเนี่ยก็จะมีการไหลมาจากจุดตรงนั้นนะครับ ซึ่งมากระทบกับหมู่บ้านนกออกตำบลนกออกเนี่ยนะฮะ ทำให้มวลน้ำบริเวณหมู่บ้านนกออกเนี่ยจะมีมวลน้ำที่ท่วมขังเป็นระยะเวลานานกว่ากว่ากว่าข้างในนะฮะซึ่งตอนนี้ อ่าข้างในเนี่ย ของตัวเมืองอำเภอปักธงชัยเองเนี่ยนะฮะตำบลเมืองปักนี่นะครับตอนนี้สภาพน้ำเนี่ยก็เริ่มคลี่คลายแล้วนะฮะ โอเคเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะครับเรากำลังจะเลี้ยวเข้าที่ ตำบลนกออกนะครับ สวัสดีครับ อ่า คุณยายนะครับ คือ สองสามวันที่ผ่านมาเนี่ย ตรงนี้เรียกได้ว่ามีน้ำท่วมนะครับ หนักพอสมควรเลย ชาวบ้านเนี่ยไม่สามารถออกมาประกอบ อา อาชีพของตัวเองได้นะครับหรือว่าประกอบกิจกรรมต่างๆเนี่ย ค่อนข้างที่จะไม่ได้เลยนะฮะแต่ว่าตอนนี้ก็สถานการณ์เริ่มคลี่คลายแต่ว่าข้างในหมู่บ้านเนี่ยก็ยังมีบางจุดนะครับที่มีน้ำท่วมขังสูงพอสมควรนะฮะบางจุดเนี่ยถึงหน้าอกเลยเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ
อ่า เดี๋ยวระหว่างนี้เราก็จะไป แจกข้าวนะครับเพราะว่ามีบางจุดที่ไปไม่ถึงนะฮะที่ ที่ มีการแจกจ่ายไปไม่ถึงนะครับเราก็ต้องต้องอาศัย แรงของพี่ๆเจ้าหน้าที่กู้ภัยแล้วก็นำข้าวกล่องของโรงครัวอีจันเรานี่แหละไปให้นะครับ เช้าๆเลยกำลังปรุงใหม่สดๆนะพี่นะ เราจะปรุงอาหารเรื่อยๆนะครับเราจะประกอบอาหารให้มันพยายามที่จะสดใหม่เรื่อยๆแล้วก็ใช้ของสดของใหม่นะครับเนื่องจากว่า เอ่อ ต้องการให้ผู้ประสบภัยเนี่ยได้รับสารอาหารที่ครบถ้วนแล้วก็ได้รับอ่า สุขอนามัยที่ถูกต้องนะฮะ โอเคนี่จะให้ดู
สวัสดีครับ เรามาจาก
น้ำตอนนี้นะฮะ
การพร้อมกับมูลนิธิเพชรเกษมนะครับนำ อาหารมาแจกจ่ายพี่น้องนะครับ ท่านใดยังไม่ได้รับประทานอาหารนะครับผมรับได้เลยนะครับที่หน้า
ตอนนี้ซอยเนี้ยครับซอยเนี้ยท่วมลึก
ซอยนี้ท่วมลึกเนาะ
บ้านนะครับเรากำลังการและมูล
ซอย
นะครับ
อืม
ทานข้าวยังครับ
โอเค
เอาไหมครับ เอาข้าวไหมครับพี่ เอาไหมครับ
เอาไหมฮะอ่า
เรามาจากเพจอีจันนะครับ
นี่แจก ข้าวนะครับ
พร้อมกับมูลนิธิเพชรเกษมนะครับ
กี่กล่องครับพี่ข้างในมีคนแก่ไหมฮะโอเคน้ำเข้าบ้านไหมพี่ เข้าแค่ข้างหน้าใช่ไหมแต่ยังไม่ได้ทานข้าวเลยเนาะโอเคนี่ครับขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับ มีบุหรี่ด้วย
อ่า
โอเค
ไหลต้องไหล
เมื่อเมื่อเช้านี้พี่มาแจกก่อนหน้านี้แล้วใช่ไหมฮะ
ได้ครับแล้วสองแจกไปแล้วสองร้อยกล่องครับผม
อืม
ทีนี้ก็คือว่าเหมือนว่าประชาชนยัง ยังยังยังต้องการอยู่ครับเลยมาเพิ่มอีกหนึ่งร้อยกล่อง
อืมโอเค
กี่กล่องครับพี่
กล่องเดียวใช่ไหมครับสวัสดีครับคุณตาน้ำเข้าบ้านไหมฮะก่อนหน้านี้
ครับ
เข้าไปเลยเหรอ อ๋อโอเค
แจกข้าวนี่ครับ
ใช่ครับ
สู้ๆนะครับ
เข้าไปในวัดด้วยได้ไหม
ได้
ได้ครับ
ได้ครับได้ครับ
ได้ครับได้
มีมีคนอยู่เยอะใช่ไหมตรงนั้น
พระนะครับ
อ๋อพระ
ให้มาถาม
อ๋อเขายังไม่ฉันข้าว
อ๋อพระฉันเพล
อ๋อได้ได้ครับได้ครับขอบคุณ
เอาได้ครับ
ฉันยังไม่ฉันเช้าปะเนี่ย
มากครับ อ๋อไปวัดก่อนเลย โอเคเราไปวัดก็ถือว่าไปทำบุญด้วยเลยนะฮะ
อันนี้เรามีเคสผู้ป่วยติดเตียงด้วยนะครับผู้ป่วยติดเตียงเป็นของตายายนะฮะส่วนภรรยาเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรง
เออ
เราจะนำข้าวสารอาหารแห้ง เพื่อไปให้เขาเพื่อบรรบรรบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นนะครับเดี๋ยวพาเข้าไปนะครับ
อืม โอเค คือ คุณยายเขาไม่สามารถ
ได้
ออกมาด้วยตนเองได้
ในบ้านเนี่ยระดับน้ำอยู่ประมาณ ไม่
หัวเข่าเลยหัวเข่ามาอีก
ครับ
เกินเกินห้าสิบเมตรห้าสิบเซนห้าสิบเซนติเมตรนะครับ เกินห้าสิบเซนติเมตรนะฮะ ซึ่งเป็นผู้ป่วยติดเตียงด้วยนะครับ
ถวายพระเลย
อ่าอันนี้เดี๋ยวเราเข้าวัดก่อนนะครับ เดี๋ยวทำบุญก่อนนะฮะ คือได้รับผลกระทบ ทุกส่วนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านแล้วก็
หลวงพ่อ ฉันเช้าหรือยังครับ
อ่า
ฉันฉันเช้ากันหรือยังครับ
พระสงฆ์เองนะฮะ
ฉันแล้ว
สั่นแล้วใช่ไหม เพนเพนยังไม่ได้โอเค
เทนาเดี๋ยวให้เทถอยอยู่อยู่กี่องค์ครับหลวงพ่อ มีมีพระกี่องค์ครับ
เดี๋ยวนะฮะ
ลงไปลงไปถามนะครับ
ได้ครับ
ได้ครับขอบคุณครับ กี่กล่องครับผม อยู่เจ็ดคน ยังไม่ทานข้าวเช้าเลยใช่ไหมอืมมีคนแก่ไหมข้างในบ้านอ๋อเด็กสี่คน โอเค เอาเอาเจ็ดกล่องเนาะครับผม ครับผม เป็นไงน้ำท่วมเยอะไหมป้า
ต้องต้องต้มเยอะเลยครับ
ก็ต้องขอบคุณลูกเพจนะครับเพราะลูกเพจช่วยกันมา
โอเค อันนี้คือน้ำใจจากลูกเพจนะป้าเขาช่วยกันระดมอ่าทุนมาแล้วก็บางคนเนี่ยมาบริจาควัตถุดิบขอบคุณใช่ครับผมสู้ๆนะครับป้า
สี่กล่องนี่ครับขอจากสี่กล่องนี่
ครับ อ่ะ เอาสี่กล่องใช่ไหมฮะขอบคุณครับ อ่าสี่กล่องใช่ไหมฮะ ขอขอสี่กล่องอันนี้อยู่บ้านกี่คนครับเนี่ย
สี่คนครับ
สี่คนใช่ไหมโอเคยังไม่กินข้าวเช้าเลยเนาะ
ครับ ยังยังครับ
น้ำท่วมบ้านสูงไหมครับคุณตา
ผมอยู่แค่นี้เดียว
อ๋อหัวเข่า
ไปไหนไปไหนไม่ไม่ได้เดี๋ยวมาไม่ถุงไม่ถุงครับ
อืม คุณตาระวังบุหรี่ฮะ <laughs> โทษที
ครับผม ครับ
ครับขอบคุณนะครับโชคดีนะครับคุณตาครับสวัสดีครับ โอเคอันนี้คือ อ่าวัดนกออกนะครับเราก็ได้ทราบเรื่องจากชาวบ้านนะครับว่าพระอาจารย์ยังไม่ได้มีอ่ากับข้าวนะครับฉันเพลเราก็เลยนำมาถวายนะครับผม คือช่วงน้ำท่วมอย่างนี้นะครับ พระในวัดเนี่ยก็ออกไปบิณฑบาตค่อนข้างลำบากสวัสดี <laughs> อนุโมทนานะครับ
ตอนนี้เขาบอกเขาบอกหลวงพ่อบอกว่าขาดน้ำดื่มน้ำฉัน
อืม ขาดน้ำดื่ม
ครับน้ำที่สะอาดมาฉันครับ
อืม
และหลวงพ่อให้พรลูกเพจ
หลวงพ่อให้พรลูกเพจหน่อยครับ หลวง
เดี๋ยวหลวงพ่อรอน้ำนักพูดนะครับเดี๋ยวผม นั่นไปครับ
ครับ สาธุ อันนี้เป็นน้ำใจจากลูกเพจหลวงพ่อเขาช่วยกันทำบุญมาครับช่วยกันบริจาคคือแบบว่า เขาเห็นว่าแบบเราได้รับผลกระทบเยอะชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ย ครับผมโอเค นะครับคือหลวงพ่อให้พรนะครับเมื่อสักครู่นี้ โอเคเดี๋ยวเราจะ ออกไปนะครับเพื่อที่จะแจกจ่ายกับข้าวต่อนะฮะ พี่ผมขอนั่งหน้าแล้วกันนะ อ๋อโอเค